มา แสดงวิธีการใช้งานโค้ดนะครับ ตัว สามชุดนะ เริ่มจากชุดแรกก่อนคือ edit location Facebook Marketplace นะครับ ลิงก์ที่คุณเข้าไปที่หน้า เนื้อหานะครับ เวลาคุณเข้าไป ซึ่งผมได้โพสต์ไปแล้วแหละ เนาะ เนื้อหาสามจะมีลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ให้คุณเข้ากดเข้าไปเนาะ ก็จะเป็นลิงก์ของ OneDrive นะครับ OneDrive กดเข้ามาก็จะคลิกหน้าตาก็จะคล้ายๆแบบนี้ ตอนนี้ ผมใช้ เครื่องนะครับที่ สเปคอยู่ที่สองกิกนะครับ ซี พี ยู สอง กิกเหมือนกันกิกะเฮิรตซ์นะ แรมสองกิกนะครับ ในการรันนะ ซึ่งแนะนำว่าอย่าต่ำกว่านี้นะครับ ถ้าต่ำกว่านี้เนี่ยมีโอกาสที่แบบว่าโค้ดจะรันไม่ได้นะ อันดับแรกเลยคุณต้องดาวน์โหลดโค้ดมาก่อน นะครับ เสร็จแล้วพอดาวน์โหลดโค้ด เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็ไปที่ โฟลเดอร์ที่คุณดาวน์โหลดลงมานะ อันนี้ผมแสดงเป็นเวอร์ชันทดลองใช้งานอยู่นะ ผมจะมีสองเวอร์ชันให้ทั้งทั้งสามโค้ดนะครับ นะครับ เวอร์ชันทดลองใช้งานก็อาจจะกดรันบ่อยหน่อย เพราะว่าคือไม่ได้จำกัดสิทธิ์อะไรหรอก แต่ว่ารันไปมันจะหยุด รันไปก็จะหยุดอะไรอย่างเงี้ย สักพักก็จะหยุดอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันเต็มก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายนิดนึงเนาะ ก็ ช่วงนี้ก็ต้องทำมาหากินหน่อยว่าลูกสองแล้ว <laughs> ประมาณนั้นเนาะ แต่ว่าไอ้ทดลองใช้งานก็ขยันกดหน่อยก็โอเคนะครับ ก็ไม่ได้ไปซีเรียสอะไร ก็ดับเบิลคลิกเลยนะครับ เหมือนกับการติดตั้งโปรแกรม เสร็จแล้วก็กด yes นะ คุณจะเอาโค้ดไว้ที่ไหนคุณก็ browse นะครับ browse แล้วก็ ผมจะเอาไว้ที่ desktop แล้วกัน เอาไว้ที่ test code นี่นะครับ ผมก็กดโอเค จากนั้นกด install เลยนะครับ รอนะครับ จะกด show detail ก็ได้นะฮะ เขาจะ extract install โปรแกรมทั่วไป กด close เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ไปที่โฟลเดอร์ที่คุณติดตั้งนะครับ คุณก็จะเจอโฟลเดอร์ โปรแกรมนะครับ แต่เมื่อกี้เข้าไป นะ มองหา ตัว ถ้าเป็น edit post เนี่ย เหมือนกับแก้ไข location เพื่อที่จะกระตุ้นโพสต์นะฮะ ก็ โค้ดจะมีอยู่สามตัวนะครับ สามตัวก็คือ edit location นะครับ post Facebook Marketplace นะครับ update post สามตัวนี้ ตอนนี้นะ ณ เวลานี้นะ ก็จะแสดงให้เห็นทีละทีละตัว ตอนนี้จะเป็น edit นะครับ edit post ก็คือมองหาไอคอนลักษณะหน้าตาอย่างนี้ นะ edit post ถ้าเป็นถ้าคอมพิวเตอร์คุณแสดงชื่อ นามสกุลไฟล์ด้วยก็จะเป็น dot exe นะครับ สิ่งแรกที่คุณต้องทำนะครับ มองไปที่ไอคอนนี้แล้วกดคลิกขวา send to desktop create shortcut ตัวนี้นะครับ ตัวนี้กดไปเลยนะ มันก็จะมาแสดง shortcut ตรงนี้ เพราะว่าคืออย่างนี้ ผมไม่ได้ทำให้เป็นสำเร็จรูปในหลาย ๆ อย่างนะ ต้องบอกไปก่อน เพราะว่าอันนี้เป็นเป็นชุดแรก ๆ เลยที่ผมทำเป็นในเชิงของโปรแกรมนะ พัฒนาจาก Python นะครับ แรก ๆ เลย เสร็จแล้วเมื่อ create shortcut มาที่ desktop แล้วนะฮะ มองหาโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า asset เดี๋ยวมาคลิกเข้าไปนะครับ มองหาไฟล์ที่ชื่อว่า id pass id pass นี่นะครับ เดี๋ยวมาคลิกขึ้นมา สังเกตว่าจะมี your id แล้วคั่นด้วย slash slash นะครับ แล้วก็ your password คุณก็กรอก ไอ ดี ของ Facebook เข้าไปใส่ตรงนี้ แล้วก็ password ใส่ตรงนี้นะครับ จากนั้นกดบันทึกไฟล์นะครับถึงบันทึกไฟล์แล้วก็กดปิดนะครับ ในที่นี้ของผมมีแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตคัดลอกก่อน โอเค ตอนนี้ผมคัดลอกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของ edit post แก้ไขแค่นี้นะ ไม่ต้องกังวลนะครับ เรื่อง ไอ ดี password ผมไม่มีนอกมีในเกี่ยวกับโปรแกรมทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าผมทำเกี่ยวกับเครื่องมือเครื่องไม้สำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์มามากกว่า ห้า ปีแล้วนะสามารถใช้ด้วยความสบายใจได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นท่านอื่นทำผมไม่รู้เนาะ อันนี้ก็ว่ากันไปตามกรณีแต่ของผมนี่คือถ้ามาจากของผมนะ ถ้ามาจากของผมนะ ไม่มีนะครับ เว้นแต่ว่าจะมีคนเอาผมไปดัดแปลงนะ อันนั้นก็ว่ากันไปอย่างถ้าคุณดาวน์โหลดโค้ดจากเว็บผมเนี่ย จากบล็อกที่ผมเขียนไว้เนี่ย อันนี้ปลอดภัย แต่ถ้ามีใครเอาลิงก์ไปแปะเว็บนั้นเว็บนี้อะไรเงี้ยนะครับ แล้วให้คุณไปดาวน์โหลดจากเว็บอื่นเนี่ย อันนั้นผมไม่รับประกันนะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าเขาเอาโค้ดผมไปดัดแปลงอะไรหรือเปล่า อันนั้นก็ว่ากันไปเนาะ ใครที่เจอกรณีนั้นก็ อ่า นะ รับผิดชอบกันไป ผมไม่ไม่รับรู้นะ อ่า โอเค เสร็จแล้วก็ดับเบิลคลิกที่โปรแกรม มันจะขึ้นหน้าตาอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นของท่านใดเนี่ยที่มีการลงแอนตี้ไวรัสไว้นะครับ อย่างผมอย่างผมเนี่ยเป็นแอนตี้ไวรัสแบบ license แท้เนี่ย ก็จะขึ้นมีการสแกนนะครับ ให้คุณกด allow ไปเลยนะ access ตรงนี้ถ้าเป็นอย่างนี้นะ ให้กด allow ไปเลย allow access ไปเลย ส่วนไอ้ตัวตอนที่เขาสแกนเนี่ย คุณไม่ต้องทำอะไรนะ ปล่อยเขาสแกนไปเลยนะ ก็ถือว่าเป็นความบริสุทธิ์ใจที่ผมทำไป ถ้าเขาสแกนแล้วเขามองว่าเป็นไวรัสก็ไม่ต้องไปใช้ เอางี้ดีกว่าเนาะ แต่ถ้าเขาสแกนไปแล้วนะครับ ถ้าเขาสแกนไปแล้วเขาไม่บอกว่าเป็นไวรัสเขาบอกโอเคผ่าน ก็ใช้งานได้ปกติ แต่แต่ของผมเนี่ยลองมาแล้ว แล้วก็ลองให้ระบบเว็บทดสอบแล้วว่าของผมได้ปลอดภัยนะ เริ่มรันใหม่นะครับ ก็หน้าตาโปรแกรมตอนแรกที่ขึ้นมาก็จะเป็นหน้าตาจะกรอบสีดำๆอย่างนี้ อันนี้ไม่ต้องสนใจนะ คือด้วยความที่ว่าผมก็ต้องการอยากรู้เหมือนกันว่าโค้ดที่ผมให้ไปหรือโปรแกรมที่ผมให้ไปเนี่ย มัน return error อะไรบ้าง เวลามีปัญหาอะไรมันก็จะ error หรือ return ค่ากลับมาที่จอดำๆที่เห็นนี้นะครับ ถ้าไม่ชอบจอดำๆก็ซ่อนนะกดซ่อนไปนะครับ ก็จะมีไอคอนตรงนี้ หยุด taskbar ก็นี่ก็ปล่อยให้เขาทำงานไป นะครับเขาก็จะล็อกอินตาม ไอ ดี ที่คุณใส่ไว้ในไฟล์ .text เมื่อสักครู่นี้ นะครับ อ่า ก็ต้องรอนะครับ รอเพราะว่าอย่างเครื่องที่ผมทดสอบอยู่เนี่ย เป็นโน้ตบุ๊กแรมสองกิกนะ ผมเอาแบบเครื่องที่แบบเก่าๆอะไรมาทดสอบ ก็จะให้ดูว่ามันทำงานได้หรือเปล่า หรือมีปัญหาอะไรไหมติดปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ แต่ก็แนะนำว่าขอให้เป็นสักสี่กิกขึ้นไปเหอะนะจะมันจะทำงานลื่นกว่านี้ นะครับ ลื่นกว่านี้ ไม่ไม่ไม่จุกจิกนะนะ โอเค อันนี้เขาก็จะ scroll ลงมาเนาะ พยายาม scroll ลงมาโหลดข้อมูล จริงๆหลักการวิธีการทำงานมันก็ไม่เหมือนกับ iMacro เนาะ คล้ายๆกัน นะคล้ายๆกันคล้ายๆกับ iMacro แต่ว่ากระบวนการสร้างเนี่ยมันจะคนละอย่างกันเลย นะครับ ถ้าใครได้เคยใช้ iMacro มาก่อนให้ให้ให้ลบภาพ iMacro ออกไปนะครับ นะให้ลบภาพ iMacro ออกไป เพราะตัวนี้มันก็คือ อีกตัวหนึ่ง อีกโปรแกรมหนึ่ง ที่มีหน้าที่เหมือนกันเป็นคือเป็นเครื่องมือนะ ผมจับมาเป็นเครื่องมือนะ ในการสร้าง เครื่องมือออนไลน์นะครับ ให้พ่อค้าแม่ขายได้ใช้งานกัน ก็ ถ้าเป็น non license เนี่ยก็จะเป็นกรอบสีเทาๆแบบนี้ แล้วก็มีลิงก์เพื่อที่จะคลิกแล้วก็ message to dev นะฮะ พอคลิกไปมันจะขึ้นแท็บใหม่ นะฮะ ขึ้นแท็บใหม่ก็คือให้โค้ดทำงานเสร็จก่อนนะครับ ค่อยคลิกก็ได้ หรือจะให้ใช้ในการคัดลอกก็ได้ คัดลอก คลิกขวา copy ก็ได้ แล้วไปเปิดที่เบราว์เซอร์ Chrome ที่เป็นปกตินะ อันนี้เป็นเบราว์เซอร์ Chrome ที่เป็นจำลองขึ้นมานะครับ ที่หน้าเว็บ ที่คุณเห็นตรงนี้ที่เขากำลังเลื่อนๆอยู่นี่ นะครับ เป็นหน้าเว็บแบบว่าจำลองขึ้นมา ไม่ได้เป็นเบราว์เซอร์ original จริงๆนะครับ เขาจะแก้ location แล้วก็บันทึกนะครับ อันนี้มีผลนะบอกให้ นะครับ <laughs> มีผลนะครับ ตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าจะมีผลหรอก แต่ผมลอง run ดูแล้วใช้งานดูมันมันมีผลทำให้ ลูกค้ามองเห็นโพสต์ได้มากขึ้น เพราะว่าเราแก้ไข location นั่นแหละ ก็เหมือนการเราโพสต์ประกาศใหม่คล้ายๆกันนะ แก้ไข หลายๆ รอบหลายๆครั้งนี้ก็มีผลต่อ ต่อผู้พบเห็น ถ้าใครสนใจเขาก็ทักคุณเข้ามาประมาณนั้นแหละ ตกลงซื้อขายกันนะครับ ก็ประมาณนี้ในส่วนของการ ใช้งาน edit post นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการ stop code นะครับ ก็คือวิธีการก็คือไปที่จอดำอย่างเงี้ยนะครับ จอดำนี้นะ แล้วก็ กดปิดเลยนะคะ ไม่มี pause นะ อันนี้คือกดกดปิดเลย นะครับ เดี๋ยวผมขอให้เขากดสักนิดนึงก่อน นะครับ พยายามอย่าหุบหน้าจอหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ นะ อย่าซ่อนหน้าจอหรืออะไร พยายามอย่างนั้นนะ ก็กดปิดเลยปุ๊บ โปรแกรมก็จะหยุดการทำงาน ทั้งเบราว์เซอร์ทั้งหน้าจอดำก็จะหายไป นะครับ กรณีในอนาคตมีการติดตั้ง หรืออัปเดตเวอร์ชันใหม่วิธีการเดียวนะครับ ผมไม่ได้ทำตัว uninstall มาให้นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกคืออย่างที่บอกคือตัวเนี้ยมันเพิ่งเพิ่งพัฒนานะครับ ยังมีหลาย ๆ อย่างที่ยังเป็นยังไม่ใช่องค์ประกอบของโปรแกรมที่สมบูรณ์ โดยโดยทั่วไปเหมือนที่คุณเคยคุ้นเคยว่ามีอพอติดตั้งแล้วโปรแกรมจะไปอยู่ในส่วนของ Program Files อะไรเงี้ยแล้วก็มีชื่อโค้ดหรือมีการ ถามว่าจะ create shortcut บนเดสก์ท็อปไหมอันนั้นไม่ยังไม่มีทั้งหมด แล้วก็ในส่วนของไอคอนหรือโค้ดที่จะว่า uninstall ไฟล์ นะครับ ก็ยังไม่มีนะ ยังไม่มีดังนั้นก็วิธีการเดียวคือ คุณติดตั้งโฟลเดอร์ไว้ไหนล่ะ ใช่ไหมก็คลิกขวา delete เลย แล้วก็ desktop ตรงนี้ก็คลิกขวา delete เหมือนกัน นี่คือการลบโปรแกรมลบโค้ด แบบง่ายๆเลยแบบแบบบ้านๆเลยนะฮะไม่ต้องมีไม่ต้องมีตัว uninstall อะไรทั้งสิ้นก็ส่วนตัวติดตั้งก็แล้วแต่ว่าจะลบตอนไหนนะครับนะฮะแล้วแต่จะลบตอนไหนก็คลิกขวา แล้วก็ delete ไปเลยก็ได้นะฮะก็ตัวติดตั้งนะ ก็ในส่วนของ รีวิวก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับไปแล้ว